สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับน้องจำบอรถบ้านอีกแล้วเช่นเคยนะคะ เห็นข้างหลังน้องไม้นะคะสำหรับใครนะคะที่เป็นสาวกแบรนด์ Honda นะคะที่กรีดเลือดออกมาก็คือเป็น Honda เลยนะคะ วันนี้ค่ะจำเอารถสวยๆนะคะคันนี้เลยค่ะ Honda Jazz นะคะลูกค้าขนาดเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ตัว V นะคะปี สองพันสิบหก ค่ะ บอกเลยนะว่าตัวนี้ได้เดิมๆไปเลยนะคะสำหรับใครหารถใช้งานอยู่นะคะ หรือถ้าชอบโฉมนี้อยู่นะคะ ต้องรีบเข้ามาดูเข้ามาจับจองได้แล้วนะคะเดี๋ยวจะพาไปชมความสวยของน้องกันนะคะ ว่าตัวนี้มีอะไรโดดเด่นบ้างนะคะ ในส่วนของด้านหน้าก่อนเลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนอยู่นะคะ กระจังหน้าตัวนี้จะเป็นสีดำเงานะคะโฉมนี้ค่อนข้างที่จะสวยเลยนะคะสำหรับใครมองหาโฉมนี้อยู่ตัวนี้อยู่นะคะ ในส่วนของด้านข้างค่ะลูกค้า ตัวนี้จะเป็นล้อแม็กนะคะ ตัวนี้จะมาจากศูนย์ Honda เลยนะคะ ยางปี สองพันยี่สิบ ให้ไปเลยชุดใหม่นะคะ ลูกค้าจะได้หมดปัญหากังวลใจว่าเฮ้ยออกรถไปแล้วจะต้องไปเปลี่ยนยางนู่นนี่นั่นไหมไม่ต้องเลยนะคะ ลูกค้าเอาไปคือพร้อมใช้งานนะคะผ่อนอย่างเดียวนะจ๊ะในส่วนของด้านข้างนะคะ ถัดมาเลยตัวนี้จะเป็นไฟเลี้ยวอยู่ในส่วนของด้านข้างตัวรถนะคะคันนี้ค่อนข้างที่จะสวยแล้วก็ตัวนี้เป็นระบบ Smart Keyless แล้วเรียบร้อยนะคะ ลูกค้าสามารถปลดล็อกขาทั้งกุญแจอยู่ในกระเป๋านะคะ หรือบริเวณใกล้เคียงรัศมีนะคะ ตัวนี้สามารถปลดล็อกได้จากมือเลยนะคะ ค่อนข้างที่จะสะดวกสบายเลยนะคะ ในส่วนของด้านหลังค่ะ ลูกค้าพูดถึงแจ๊สนะคะ ตัวนี้นะคะค่อนข้างที่จะสวย ตัวนี้มีเซ็นเซอร์กะระยะถอยหลังมาให้กันถึง สอง จุดเลยนะคะ ในส่วนของช่องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ ด้วยความที่ว่าแจ๊สจะโดดเด่นในส่วนของพับเบาะเรียบไปแล้วก็สามารถนั่งนอนได้สะดวกสบายเลยนะคะ คุณคุณไหมคะคุณคุณนะคะลูกค้าบอกเลยนะคะว่ารถค่อนข้างที่จะสวยแล้วก็ยังใหม่อยู่เลยนะคะ เดี๋ยวจำพาไปชมในส่วนของด้านในนะคะ ลูกค้าว่าด้านในจะมีรอยชำรุดอะไรหรือเปล่านะคะ มีตำหนิตรงไหนหรือเปล่านะจะบอกเลยว่าคันนี้ได้ความใหม่แล้วก็ความเดิมไปนะคะ เดี๋ยวจำพาไปชมกันค่ะ เข้ามาในส่วนของด้านในแล้วนะคะ ด้านในนะคะจะเห็นได้ชัดเลยว่าจะคุมโทนไปด้วยสีดำนะคะ ลูกค้าในส่วนของคันนี้นะคะจำแจ้งเลขไมล์ก่อนนะคะ จะอยู่ที่ หกหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบหก กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ รถปี สองพันสิบหก ถือว่าใช้งานค่อนข้างที่จะน้อยเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ระบบนะคะอำนวยความสะดวกนะคะ ตัวนี้ก็จะมี Econ Mode มาให้ด้วยนะคะสำหรับใครสงสัยว่า Econ Mode คือโหมดอะไรนะคะ เป็นโหมดประหยัดพลังงานนะคะสำหรับใครนะคะที่เดินทางต่างจังหวัดบ่อยๆนะคะ หรือว่าอยากจะ save ในส่วนของค่าน้ำมันนะคะ ตัวนี้จะ save ได้ในระดับหนึ่งนะคะจำแจ้งไว้ก่อนนะคะ ในส่วนของตัวนี้ก็จะมีระบบการลื่นไถลมาให้นะคะ เป็นระบบการ ทรงตัวนะคะ เวลาที่ฝนตกหรือลูกค้าเจอที่ที่น้ำขังนะคะ เราจะได้ควบคุมในส่วนของพวงมาลัยได้มั่นคงมากขึ้นนะคะ ในส่วนของคันนี้บอกเลยว่าออปชันน่าสนใจนะคะ ในส่วนของคอนโซลกลางค่ะ ตัวนี้จะรองรับ เอ ทู เอ็กซ์ ยู เอส บี คันนี้รองรับมาแล้วเรียบร้อยนะคะบลูทูธนะคะ สามารถรับโทรศัพท์ได้จากหน้าจอคอนโซลกลางเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นแอร์แบบ manual อยู่นะคะ แล้วก็คันนี้จะเป็นเกียร์ออโต้ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ในส่วนของเบาะตัวนี้นะคะจะเป็นเบาะหนังเลยนะคะ ลูกค้าดูแลรักษาง่ายนะคะ แล้วก็เบาะยังคงสภาพเดิมอยู่เลยนะคะ ไม่มีรอยชำรุดเลยนะคะ ในส่วนของคันนี้อาจจะมีจำแจ้งเลยนะ อาจจะมีตรงนี้ให้ดูเลยนะคะ ในส่วนของตำหนิให้ชมเลยนะคะ จะมีในส่วนตรงนี้ แต่ถ้าพูดถึงความโดยรวมนะคะ ถือว่าโอเคเลยนะคะ ในส่วนของด้านหลังค่ะ แจ๊ก็อย่างที่บอกไปนะคะ ลูกค้า ด้านหลังสามารถพับเบาะเรียบได้นะคะ แล้วก็ด้านหลังเป็นเบาะหนังเหมือนกันนะคะ ยังคงสภาพเดิมอยู่เลยนะคะ ในส่วนของด้านหลังผู้โดยสารกว้างขวางนะคะ ลูกค้าน่าใช้งานมากๆเลยนะคะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ บอกเลยนะว่าแจ๊สทำอะไรได้เยอะมากๆเลยนะคะสำหรับแม่ค้าออนไลน์น่าจะชอบนะ ใครนะที่มีธุรกิจอยากจะขายเสื้อผ้าผู้หญิงนะอยากจะขายเสื้อผ้าเนี้ยสามารถพับเบาะด้านหลังนะคะ สามารถบรรทุกของได้ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะคะ ลูกค้า ถือว่าเป็นรถอเนกประสงค์คันหนึ่งเลยนะคะสำหรับใครนะที่อยากเริ่มผ่อนน้อยๆก่อนนะคะ ในส่วนของห้องเครื่องเดี๋ยวจำพาไปชมนะคะ ว่าคันนี้มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมมาหรือเปล่านะคะ ให้ดูในส่วนของห้องเครื่องก่อนนะคะเดี๋ยวไปชมกันค่ะ ในส่วนของห้องเครื่องนะคะ ให้ชมก่อนเลยนะคะ ว่าห้องเครื่องค่อนข้างที่จะสะอาดสะอ้านนะคะ ลูกค้าในส่วนของรอยสีเม็ดอาร์คก็คือยังอยู่ที่เดิมอยู่เลยนะคะ สีอาร์คจากโรงงานนะคะ ในส่วนของฝากระโปรงไม่มีการไขเลยนะคะสำหรับคันนี้ถือว่าน่าใช้งานเลยนะคะสำหรับใครนะที่หารถผ่อนน้อยๆสบายๆนะคะคันนี้จำแนะนำมากๆเลยนะคะ ราคาของน้องนะคะอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าได้รถไปจำถือว่าโอเคเลยกับเรทผ่อนประมาณ แปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าแล้วก็ปีแรกนะคะ ทางบริษัทบ้านเราก็จะช่วยผ่อนด้วย หนึ่ง ปี ปีแรกลูกค้าจะผ่อนเพียงแค่ เจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะคะ หรือถ้าใครนะคะอยากชมรถตัวจริงนะคะ สามารถเข้ามาชมได้ที่บอยรถบ้านสาขาราชบุรีเลยนะคะจำประจำอยู่ที่สาขาราชบุรีนะคะสำหรับใครอยากมาพบเจอหรืออยากจะเข้ามาปรึกษาเรื่องเงื่อนไขไฟแนนซ์นะคะ สามารถเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะจำต้องขอฝากน้องไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะจำต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วก็ก่อนที่จะจากกันไปนะคะ ฝากติดตามเพจบอยรถบ้านของเราทั้งสี่สาขาด้วยนะคะ ของเรามีทั้งหมดสี่สาขาก็คือเพชรสำนักงานใหญ่นะคะชะอำหัวหินแล้วก็สาขาน้องใหม่อยู่ที่ราชบุรีนะคะ ส่วนราชบุรีเราจะมีไลฟ์สดทุกๆวันเลยนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะจำต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ